สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับแม่บ้านขุนเดชพากิน Channel อีกเนาะค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดตำปูม้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็บัดนี้เราก็ตำบักพริกเนาะค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลกับผงชูรสลงไปเลยเด้อค่ะ มันจั่งตำแหลกง่ายๆ เนาะค่ะ เราก็ตำ ตำ ตำ พอตำเสร็จแล้ว บัดนี้เราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ เราก็หั่น หั่น หั่นเนาะค่ะ มีดก็บ่ค่อยเข้าเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศเนาะค่ะ บัดนี้ มะเขือเทศกับมะนาวเนาะค่ะพี่น้อง หั่นลงไปค่ะ ตามใจชอบเลยเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักกินมะเขือเทศก็ใส่หลาย คือจั่งแม่บ้านขุนเดชนี่ก็มักกินมะเขือเทศเด้อค่ะ ก็เลยใส่มะเขือเทศหลายค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะพี่น้อง มะนาวนี่ก็ ตำปูม้าก็ต้องเปรี้ยวแหน่จักหน่อย ก็ใส่ไปจักสองหน่วยนะคะพี่น้อง ปาดมะนาวลงไป มะนาวหอมๆ ค่ะพี่น้อง มาใส่อีกหน่วยหนึ่ง ใส่ลงไป เสร็จแล้วบีบน้ำมันเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้ เอา บีบน้ำมันออก แต่ว่าที่จริงแม่บ้านก็บ่ค่อยมักบีบดอกค่ะพี่น้อง เอาไว้ให้คนมักส้มเขาเจ้าบีบใส่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำเครื่องให้เข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ปลาแดกลงไปจ้ะ จักสามจองค่ะ เราก็เบิ่งตามปริมาณของเราเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเราตำหลายเราก็ใส่หลายค่ะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อย หรือบ้านเราเอิ้นว่าผักหอมเปเนาะค่ะพี่น้อง เราก็หั่นลงไปค่ะ เพื่อสีสันสวยงาม ตำส่วนผสมให้เข้ากัน บัดนี้เราก็เอาปูม้าลงค่ะ ปูม้าลง บัดนี้เราก็คนค่ะ มันก็สิตำยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ปูม้าก็ได้ เราเลือกเป็นวิธี เราคนเอาดีกว่าค่ะพี่น้อง คลุกๆ ให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จค่ะ มาเด้อ มากินตำปูม้านำกันจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามขุนเดชพากิน Channel แหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า